โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวการซื้อสกิน Wukong นะครับในราคาที่ถูกกว่าราคาปกติเนาะปกติเนี่ยสกินของ Wukong จะขายอยู่ที่ราคา 890 คูปองนะครับผมแล้วก็ถ้าเราซื้อพร้อมกับประกาศก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 คูปองนะครับทีนี้นะครับผมมันก็จะมีวิธีหลักๆอยู่ประมาณ 2-3 วิธีนะทุกคนที่จะทำให้เราสามารถซื้อสกินของ Wukong เนี่ยได้ในราคาที่ถูกกว่าเดิมมากๆนะครับทุกคน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน มีบริการเติมเกม ROV ราคาถูก ใช้เพียงแค่ Open ID รวดเร็ว ปลอดภัย มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง สามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 10 เดือน และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop สำหรับวิธีแรกนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมปองแลกปองเนาะที่ผมได้ทำให้ดูไปในคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้ครั้งแรกนะครับผมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ ผมก็ได้กำไรจากกิจกรรมนี้มาทั้งหมด 547 คูปองนะฮะทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากๆเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยนะครับก็แนะนำว่ารีบมาเล่นนะครับก่อนที่กิจกรรมมันจะหมดเนาะทีนี้นะครับผมหลังจากที่ผมได้กำไรจากกิจกรรมนี้มาแล้วเนี่ย547 คูปองใช่ไหมก็หมายความว่าถ้าผมเอามาซื้อสกิน Wukong นะครับผมจากราคาเดิม 890 นะครับลบ 547 สกินนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ 343 คูปองเท่านั้นเองนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเติมล่ะนะครับผมเราก็เข้ามาในเติมเงินเนาะ350 คูปองเนี่ยราคาในการเติมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทเนาะเพราะว่า ROV เนี่ยคูปองกับเงินจริงมันก็แบบแทบจะใกล้เคียงกันเลยเนาะแต่ทีนี้นะครับเราสามารถประหยัดลงไปได้กว่านี้อีกนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเติมกับ Richman Shop นะครับเขาก็จะมีอยู่แพ็คนึงนะครับผมเป็นแพ็คราคา 300 บาทนะก็จะได้อยู่ที่ 370 คูปองเลยนะครับเห็นไหมก็ประหยัดลงมาอีกประมาณ 30-40 บาทเลยนะครับแถมได้คูปองเกินมาอีก 20 คูปองด้วยเนาะหลังจากซื้อสกิน Wukong เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาคูปองที่เหลือไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือช่องทางแรกนะครับทุกคนที่จะทำให้เราสามารถเติมสกินของ Wukong เนี่ยในราคาที่ถูกลงไปกว่าเดิมมากๆเนาะดีกว่าแบบเราเติมมาทีเดียว800กว่าบาทเนี่ยมาซื้อ 890 เนาะถ้าเราเอาไปเล่นกิจกรรมแล้วก็เติมผ่านร้านค้าเนี่ยก็จะได้ราคาที่ถูกลงกว่ามากๆนะครับส่วนอีกวิธีนึงนะครับผมอันนี้จะประหยัดมากๆแต่นะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะประหยัดได้นะครับเพราะว่ามันต้องอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับใครที่มั่นใจในดวงของตัวเองนะครับชอบเสี่ยงดวงเนาะแล้วก็มั่นใจมากว่าวันนี้เนี่ยดวงจะสถิตอยู่กับเรานะครับผมก็สามารถมาเปิดกล่องนี้ได้นะครับเป็นกล่องสุ่มสกินถาวรของ Wukong นะครับผมก็มีอัตราการออกสกินถาวรอยู่ที่ 0.60% นะครับจะขายอยู่ที่กล่องละ 9 คูปองเท่านั้นเองนะครับถ้าโชคดีมากๆเนี่ยเปิด 9 คูปองก็คงได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับทุกคนสำหรับกล่องนี้เนาะถ้าจะเปิดจริงๆแนะนำว่าอย่าเปิดเกิน 100 กล่องเนาะเพราะว่า 100 กล่องเนี่ยมันต้องใช้ 900 คูปองนะครับผมซึ่งมันก็เกินราคา 890 มาตั้ง10คูปองถูกไหมคือถ้าเปิด100กล่องแล้วเพื่อนๆไม่ได้เนี่ยคือขาดทุนแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะที่จะซื้อสกิน Wukong ได้ในราคาที่ถูกนะครับแต่ว่าก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับโอเคทีนี้นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็มีคูปองอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมก็จะซื้อสกินนี้เลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าผมยังไม่มีเลยนะแม้กระทั่ง Wukong ผมก็ยังไม่มีเลยนะทุกคนคือสำหรับใครที่มาเจอคลิปผมครั้งแรกนะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่นะผมเพิ่งฝึกเล่น rov แบบจริงๆจังๆเนี่ยได้เดือนกว่าๆเองนะทุกคนก็ยังเป็นมือใหม่นะ ID ผมเนี่ยมีตัวละครแบบน้อยมากเลยนะเนี่ยมีอยู่19ตัวนะทุกคน Wukong เนี่ยยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีเลยเห็นไหมยังไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำนะครับผมแต่ผมชอบสกินของ Wukong มากๆนะครับเนี่ยผมชอบสกินนี้โคตรๆเลยมันเท่แล้วก็มันสวยนะครับผมก็เลยอยากจะได้นะก็เลยไปเติมคูปองมานะครับผมเพื่อการนี้โดยเฉพาะเนาะสำหรับแพ็คที่ผมจะซื้อเนี่ยจะซื้อเป็นแพ็คนี้นะทุกคนคือแพ็คนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา990นะครับเราจะได้ตัวละคร Wukong มาด้วยแถมได้สกินถาวรมาด้วยส่วนป้ายเนี่ยผมก็จะซื้อแยกอีกทีนึงนะในราคา258นะครับผมซึ่งรวมๆกันแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 กว่าคูปองเนาะหรือว่าตีไป 1,300 ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามี Wukong อยู่แล้วนะครับก็ซื้อเป็นแพ็คนี้นะครับเนี่ยเราจะได้สกินแล้วก็ได้ป้ายมาด้วยในราคาแค่ 1,098 คูปองนะครับผมอันนี้มันจะประหยัดกว่าแต่ว่าผมยังไม่มี Wukong ไงก็เลยต้องซื้อแพ็คนี้นะครับแล้วก็จ่ายแพงขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อเอาป้ายด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจัดมาเลยแล้วกันนะทุกคนนี่นะครับแล้วก็ซื้อป้ายด้วยนะครับป้ายเนี่ยสวยมากๆนะเป็นของใหม่ rov นะทุกคนตอนนี้เนี่ยมีแค่2ป้ายเท่านั้นนะครับก็คือป้ายของ Wukong เนาะแล้วก็อีกป้ายหนึ่งก็คือจะเป็นป้ายของซานิสนะครับเนี่ยเป็นอีกป้ายนี้นะครับในแพทปัจจุบันเนี่ยมีแค่2ป้ายนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็มาเปิดใช้ไปเลยนะครับนี่โอ้โหคือแบบโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายเลยทุกคนถึงผมจะไม่เคยเล่น Wukong ก็ตามนะครับแต่ว่าผมแบบเป็น collector นะคือแบบเป็นคนชอบสะสมอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับถ้าผมมาเล่น ROV ตั้งแต่แรกเนี่ยคือผมน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีสกินตัวละครเนี่ยแทบจะครบทุกอันเลยนะแต่ว่าตอนนี้แบบผมเพิ่งมาเล่นที่หลังไงก็น่าเสียดายอยู่นะมีหลายๆสกินที่แบบผมไม่ได้นะครับโอเคนะครับผมแล้วก็เราจะได้กรอบรูปมาด้วยนะครับเป็นกรอบโปรไฟล์อันใหม่นะโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ป้ายไปด้วยนะทุกคนเอาไว้ใช้เท่ๆเวลาที่คิวได้เนาะมันก็จะขึ้นป้ายขึ้นมานะครับเท่มากๆเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนมาแนะนำวิธีการซื้อสกิน Wukong ในราคาที่ถูกกว่าเดิมนะครับก็แนะนำว่าใครที่เติมเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไปเล่นกิจกรรมปองแลกปองมาก่อนเนาะถ้าเราได้กำไรเท่าไหร่เอามาหักลบแล้วเนี่ยคือมันก็จะประหยัดมากขึ้นไปอีกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ